เงียนมั่นหน้าเลยหน้าแหกยับ มองไทยแบบมีย้อนดูสื่อ Vietnam สุดมั่นวิเคราะห์คู่ชิงทองแดงลูกยางเอเชียนเกม ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในเอเชียนเกมที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย สามารถเอาชนะ Vietnam ไปได้ 3-0 เซต คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจว ประเทศจีน มาครองได้สำเร็จ โดยแม้จะไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้ก่อนการแข่งขันที่อยากเข้าชิงชนะเลิศ แต่เหรียญรางวัลนี้ก็ถือเป็นการสร้างสถิติมีเหรียญรางวัลในรายการนี้ได้ 3 สมัยติดต่อกัน ปี 2014 ได้เหรียญทองแดง และปี 2018 ได้เหรียญเงิน ขณะที่ทางด้านของ Vietnam ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศที่สามารถจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมด้วยอันดับที่ 4 ถือว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ที่เข้าร่วมในการแข่งขันเอเชียนเกมเลย แน่นอนก่อนเกมทางด้านสื่อดังของประเทศ Vietnam คาดหวังกับผลการแข่งขันเกมนัดชิงเหรียญทองแดงเอาไว้ค่อนข้างจะสูงเช่นกัน โดยได้เขียนบทวิเคราะห์ถึงเกมคู่นี้เอาไว้แบบนี้ว่า ทีมชาติไทยนำตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดมาแข่งขันในเอเชียนเกมหนนี้เป้าหมายของพวกเขาคือผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่ว่าความพ่ายแพ้ที่ไม่คาดคิดต่อญี่ปุ่นทำให้พวกเขาต้องไปเจอกับเจ้าภาพจีนในรอบรอง และพวกเขาก็แพ้มา จุดอ่อนของทีมไทยส่วนหนึ่งที่เผยให้เห็นในเกมที่แพ้ญี่ปุ่นก็คือพวกเขาไม่สามารถใช้การโจมตีของสองผู้เล่นอย่างชัชชุอรโมกศรีและอัชราพรคงยศได้อย่างเต็มที่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทีมมาก ดังนั้นทีมไทยจึงตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากในการแข่งขันชิงเหรียญทองแดง ขณะที่สาว Vietnam ก็จะลงเล่นแบบไร้แรงกดดันกว่ามาก เนื่องจากทำสำเร็จเกินความคาดหมาย ในเกมล่าสุดลูกทีมของโค้ชเงียนตวนเกียรติได้สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนๆ ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมของทานทิทานทุย ฮองทิเกีย ทานตูลินและเงียนคานดัง ลิเบโรของทีม เมื่อเปรียบเทียบกับทีมไทย ผู้เล่นของ Vietnam 2 คนคือ ทานทิทานทุยและเหงียนทีทริน ค่อนข้างไม่มีประสบการณ์ แต่เมื่อเทียบกับปัจจุบัน Vietnam ก็คงไม่ได้ด้อยไปกว่าไทยมากนัก หากพวกเขาลงเล่นด้วยความพยายาม 100% และมีความตื่นตัวสูง ทีม Vietnam จะทำให้ทีมไทยประหลาดใจอย่างยิ่งในการเป็นฝ่ายชนะและคว้าเหรียญประวัติศาสตร์สำหรับ Vietnam ในรายการเอเชียนเกม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เหงียนกับขแมมีเส้นบางๆกั้นอยู่จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถือว่าปกตินะสำหรับสื่อ Vietnam มั่นใจมั่นหน้าประเมินนักกีฬาเก่งเกินจริงแฟนๆกีฬาเขาก็สอดรับกันดีพอนักกีฬาทำไม่ได้ดั่งใจหวังก็กลับมาถล่มนักกีฬากับสตาฟกันเละเทะเห็นอยู่ประจำคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมได้เซตจากญี่ปุ่น1เซตคิดไปไกลถึงดาวดึงส์เลยเหรอจ๊ะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากับทีมอื่นไม่เป็นไรกับเหงียนเต็มเหนียวแน่เห็นบอกว่าอยากเจอไทยเป็นไงล่ะจ๊ะเหงียนหงายเงิบไปเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งมาจากไหนเจอไทยเหงียนก็หงอยไปตามระเบียบเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหงียนก็ประมาณนี้แหละตลอดแหละทั้งสื่อทั้งแฟนๆนี่คือปกติของเขาแล้วแหละคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะสู้กับเรายังไงก็เร็วไปต้องพัฒนาและสนับสนุนแบบสุดตัวอย่างต่ำๆก็10 ปีทางลัดไม่มีนะครับระดับนี้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสื่อ Vietnam ชอบเสี้ยมอวยนักกีฬาชาติตัวเองเกินไปผลสุดท้ายก็น่าหงายไปเลยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอาเซียนยังคงสงบสุขต่อไปเมื่อ Vietnam ยังตามหลังไทยอยู่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยได้ที่3โลกเลยสงบสุขอีกครั้งคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมนี่ลุ้นหนักมากครับแพ้ใครก็ได้แต่อย่าแพ้ Vietnam ถ้าเราแพ้เขาเขาคงสะใจมากพูดโมไปทั่วกาลนานคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายอมรับว่า Vietnam เล่นดีทุกครั้งที่เล่นกับทีมอื่นที่ไม่ใช่ไทยสื่อเวียดเองก็อวยเกินคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขี้คุยว่าเล่นกับญี่ปุ่นได้มา1เซตไทยยังทำไม่ได้ จะคิดว่าไทยอ่อนกว่าละสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ได้สักเซตจากทีมชาติไทยไม่เจียมตัวไม่ให้เกียรติเราแล้วเราจะแคร์เขาทำไมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือจิตวิญญาณของการปกครองระบอบนี้สินะมั่นหน้ามั่นโหนกมากไม่เคยเห็นคนชาตินี้เจียมตัวสักครั้งไม่ใช่เพราะกีฬานะในทุกๆด้านเลยเอาตรงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก่อนแข่งพูดจาชัดเจนกระฉับกระเฉงหลังแข่งพูดแก้ข่าวไม่ชัดเจนปากเบี้ยวคล้ายคนเป็นโรคคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาก็วิเคราะห์ได้ดีนะแต่เขาลืมไปหรือเปล่าว่ามันเปลี่ยนตัวได้อย่างเช่นแค่เปลี่ยนวิภาวีลงคนเดียวฟอร์มทีมก็กลับมาเหมือนเดิมคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาชนะไทยให้ได้ก่อนนะครับยอมรับบ้างก็ดีไทยเขาเก่งและแข็งแกร่งอยากชนะก็ต้องเก่งกว่าไทยสิครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดไม่กดดันอะไรดูสายตาสีหน้าแต่ละคนสิเครียดและกดดันอยากที่จะชนะจนแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจน หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนหน้าแตกยับร้องจากสื่อ Vietnam ตีข่าวหลังแพ้ ตบสาวไทย พูดถึงประเด็นนี้ชวดเหรียญทองแดงเอเชียนเกม ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นัดชิงอันดับที่ 3 ทีมลูกยางสาวไทย สามารถเอาชนะทีมชาติ Vietnam ไปด้วยสกอร์อย่างสวยงามด้วย 3-0 คว้าเหรียญทองแดงกลับบ้านไปแบบสวยๆกันเลยทีเดียว ล่าสุด เว็บไซต์ข่าวกีฬาชื่อดังของประเทศ Vietnam ได้นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาถึงความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แต่ก็ยังมีการบ่นตัดพ้อเล็กน้อยถึงการไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกครั้งของทีมตบสาวทัพดาวทอง โดยมีใจความแปลเป็นภาษาไทยว่า วอลเลย์บอลหญิง Vietnam พ่ายไทยพลาดเหรียญทองแดงเอเชียนเกมครั้งที่ 19 การแข่งขันชิงเหรียญทองแดงผ่านพ้นไปอย่างน่าตื่นเต้น โดยทั้งสองทีมทำคะแนนสูสีกันแบบดราม่าตลอดเกม ก่อนที่ Vietnam จะแพ้ไทยไป 0-3 เซต ด้วยคะแนน 19-25 23-25 และ 20-25 ก่อนเกมนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ขอแค่ชัยชนะอีกนัดเดียวเท่านั้น ก็จะสามารถคว้าเหรียญรางวัลประวัติศาสตร์ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมไปได้ โค้ชเหงียนตวนเกียรติและลูกทีมเหมือนอยู่ในความฝันด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีในปี 2023 โดยเฉพาะการได้ขึ้นสู่ระดับท็อป 4 ของรายการชิงแชมป์เอเชียเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา Vietnam ได้อันดับที่ 4 หลังแพ้ญี่ปุ่นในนัดชิงที่ 3 แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างสาวไทยที่มีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมเป็นเดิมพัน ทานทิทานทุยกัปตันทีมผู้เล่นเก่งสุดของ Vietnam ในชุดนี้และเพื่อนร่วมทีมล้วนตระหนักดีว่า ทีมไทยมักจะเล่นได้ดีกว่าเสมอในนัดที่สำคัญเช่นนี้ สาเหตุของการพ่ายแพ้คือเรื่องของความมั่นใจในการเล่นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกส่วนทีมงานผู้ฝึกสอนก็สำคัญไม่แพ้กัน สำหรับที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ไม่เคยคว้าแชมป์รายการใหญ่ได้เลยและมักจะตกเป็นนางรองเสมอในการแข่งขันระดับอาเซียนส่วนเวทีระดับทวีปเอเชียพวกเธอเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เข้าถึงรอบรองชนะเลิศศึกชิงแชมป์เอเชียได้ในครั้งล่าสุดก่อนจ่อขึ้นมาเป็นทีมอันดับ 4 ของเอเชียด้วยการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดแซงทีมชาติเกาหลีใต้ที่อยู่ในยุคผลัดใบเปลี่ยนผู้เล่นพอดีนั่นเองสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า Vietnam ยังห่างชั้นกว่าไทยเยอะอย่ามาเทียบชั้นกับ Thailand ของพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดเก่งจริงแต่บอลแพ้ทางไทยชาตินี้ทั้งชาติ Vietnam ไม่ชนะไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากได้ก็เล่นให้ชนะนะจ้าเหงียนไม่มีหรอกอยากให้ได้เพราะเต็มที่เพราะซ้อม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาจริงๆนะถ้า Vietnam หาคนมาช่วยโฟทีบ้างอาจจะมีลุ้นถึงเซต5โฟทีทำแต้มคนเดียวบ้าพลังคนเดียวเหนื่อยค่ะแบกไม่ไหวเซต3ก็หมดแรงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญทองแดงไม่มีสำหรับ Vietnam มีแต่กระทะทองแดงของพวกติ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหรียญเขามีให้เฉพาะทีมที่มีความสามารถถ้ายังทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่มีความสามารถพอ คิดง่ายๆแค่นี้ล่ะค่ะจะเอาอะไรอีกไม่มี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารอเกาหลีใต้ตั้งหลักกลับมาให้ได้จะสนุกกันเลยล่ะคราวนี้จีนญี่ปุ่นไทย Vietnam เกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ตอนเล่นกับญี่ปุ่นยังได้เซตแต่เล่นกับไทยขนาดนำไปเกือบ5ลูกแต่กลับมาแพ้ทาง ขอให้สู้ต่อไปนะจ๊ะเหงียนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องชนะจีนกับญี่ปุ่นให้ได้นะเวียดถึงจะเห็นเหรียญเพราะไทยจองเหรียญนี้ไว้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาจริงนะ Vietnam ได้ที่ 4 ทั้งชิงแชมป์เอเชียและเอเชียนเกมเพราะดวงด้วยแหละในรอบแบ่งกลุ่ม Vietnam อยู่สายอ่อนจึงผ่านเข้ามาได้ฉะนั้นติ่งอย่ามาอวดว่าขึ้นมา top 4 ของเอเชียแทนเกาหลีเพราะปีนี้ Vietnam ยังไม่เจอคาซักเลยซึ่งคาซักอันดับโลกดีกว่า Vietnam อีกแต่ดันอยู่สายแข็งลง Vietnam เจอกับคาซักก่อนสิ Vietnam แพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เงียนนี่แพ้แล้วก็อ้างไปเรื่อยเนาะก็ยังไม่มีค่าพอในระดับทวีปและสากลนะสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีแล้วแหละที่สาวไทยจัดไปหนักๆ3-0 เซตไม่งั้นถ้าเงียนได้เซตหนึ่งนะจะยิ่งเหิมเกริมกว่านี้อีกหากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ